ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุคู่สุคนนะคะมื้อนี้มาพบพ้อกันกับครัวบ้านทุ่งนะคะสไตล์สาวใบหม่อนทางช่อง kittiya Channel คือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอพี่น้องอีกคือเก่าค่ะเป็นเมนูอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ มีมื้อนี้ได้ มักมี่มาพี่น้อง มีอัน ต้มมาแล้วก็ เลยคิดว่าสิเฮ็ดซุปมักมี่นะคะใส่ปลาทูสู่พี่น้องเบิ่งกันค่ะ อันดับแรกพี่น้องเฮา ซอยแล้วก็ตำซะก่อนค่ะ ตำมีอันนี้เฮามา ต้มซะก่อนเด้อพี่น้อง ลอกกาบมันออก ลอกกาบมันออกแล้วก็ต้มค่ะ มันมีอ่อนเฮานี่ล่ะค่ะ ที่เฮาเอานำมาเฮ็ด เพื่อความตำง่ายเฮาซอยซะก่อน นะคะใส่เปียงหนึ่ง แล้วก็ตำค่ะพี่น้อง ค่อนข้างสิตำยากจักหน่อยค่ะ เพราะมันเหนียว โขกไปได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ว่าสิโขกใส่กับปลาทูอีกรอบหนึ่งนะคะ บัดนี้เราก็มาใบปลาทูใส่ค่ะ แกะใส่เลยค่ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิต้มก็ได้เด้อค่ะปลาทูแต่อันนี้ใบหม่อนทอดเอานะคะ ใบกลางมันออก โยนใส่เลยค่ะ ใบใส่เบิ่งกลางมันนำได้พี่น้องเอ้ย ใส่เบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ทั้งสองตัว อันนี้ปลาทูของแท้พี่น้องเพราะว่ามีสองตัว เนี่ย คันมันมีสามตัวบ่แม่นปลาทูค่ะ เป็นปลาหยัง
ปลาที่
ปลาที่ <laughs> อันนี้หยอกเด้อพี่น้องหยอกหยอก หยอกซื่อๆ
<laughs>
แต่ของแท้นะไปถ้าไปตลาดไปซื้อปลาทูมันต้องมีสองตัวค่ะ ถ้ามีสามตัวสี่ตัวบ่แม่นค่ะ โอเคค่ะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเรามาโขลกใส่กันกับอันมีเฮาเลยพี่น้อง ตำแล้วโอ้ได้ถ้วยบักใหญ่เด้นี่ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องนี่ กินได้เบิดบ้าน ขออนุญาตค่ะ ตำโคกเดียวกินได้เบิดบ้านค่ะ นี่พี่น้อง พอเข้ากันดีแล้ว เฮาซอยหอมใส่ค่ะ หอมอันนี้มุ่นนิดจักหน่อยเพราะว่าเฮารื้อแปลงผักมื้อเช้านี่ แปลงผักของครัวบ้านทุ่ง ยุคโควิดพี่น้องเอ้ย มีหยังก็กินไป ส่ำนี้ก็มาดัดแปลงเป็นวัตถุดิบนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ นำครัวเฮือนเฮามาดัดแปลงเป็นกับข้าวได้เบิดล่ะค่ะ สำหรับอีสานบ้านเฮา หุบพึกใส่เลยค่ะ ใส่ละ เฮาก็สิปรุงรสค่ะพี่น้อง ชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะ พริกป่นค่ะพี่น้อง พริกแห้งคั่วแล้วก็ตำมาค่ะ นี่ดิ แต่ซุมนี้ใบหม่อนบ่ได้ตำเบิด เดี๋ยวซุมนี้ใบหม่อนตำมาแล้ว ตากแดดนะคะ ตากแดดคั่ว คั่วแล้วก็มาตำ ใช่ มักเผ็ดบ่ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ มักบ่เผ็ดก็ใส่บ่เผ็ด ข้าวคั่วนิดนึงพี่น้อง เพื่อความหอม บางคน บางชนเผ่าสิฮ้องซุป บางชนเผ่าสิฮ้องเนียนนะคะ บางชนเผ่าก็ฮ้องก้อยนะคะ ก้อยมี ฮ้องบ่คือกัน แต่เดียวกันล่ะ วัตถุดิบเดียวกันนะคะ ตำเลยพี่น้องบัดนี้ ตำลงไปเลย อันนี้ขั้นตอนนี้เฮาบ่ตำแฮงเด้อค่ะเด้อ ใส่ลงไปเลย กับอันนี้ในกรณีที่เฮามีปลาหน่อย แต่ว่าแขกเฮาหลาย <laughs> แต่ว่าแขกเฮาหลาย เฮาก็จั่งซี้พี่น้อง กินได้เบิดบ้าน ตำครกเดียว กลิ่นเริ่มหอมแล้วพี่น้อง ขวดเอาก่อน
หอมแล้ว
หอมตำให้มันเข้ากันค่ะ เมนูนี้สิโดนช่วงเฮาต้มบักหมี่พี่น้อง โดนช่วงเอามาปาดหั้นนะ ปาดยางมันก็สิเป็นยางเนาะบักหมี่เนาะ ต้องลอกเปลือกมันออก ลอกเปลือกมันออกแล้วก็มาดังไฟ ต้มค่ะ นี่พี่น้อง กลิ่นหอมแล้วค่ะ เสร็จแล้วจัดใส่จานเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ได้ถ้วยบักใหญ่ ตักออกมาเว้ย เสร็จแล้วค่ะ
น่ากินมาก
ค่ะ หอม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตยับอันนี้ออก พี่น้องจั่งได้เห็น เนี่ย เปิดใส่เลยพี่น้อง จ้ำ เปะลงไป ว้า พี่น้อง นี่มักไปเฮ็ดได้ค่ะ จำไปเฮ็ดได้ มันมีเปรี้ยงเนี่ย เฮ็ดได้อีก ผู้ใดมีเห็ดกระด้าง อันผู้ลางคนบ่รู้จักเห็ดกระด้าง เห็ดขอนน่ะ ที่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันเฒ่า มันแห้งนะคะ เอามาแช่น้ำ ฟักใส่ ได้คือกัน แซ่บหลาย อีกจักคำบ่ อยากนำบ่ เบิ่ง ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ย อีสานบ้านเฮา มันว่าปั้นข้าวเหนียวแหนม จ้ำป่น จ้ำแจ่วก็แล้ว นะคะ สำหรับ โอ้ กินซะก่อนเดี๋ยวจั่งเว้า ผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ ช่อง kittiya Channel นะคะ แล้วก็ฝากกดซับสไครบ์ไว้นำหลายๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ